ครับประเดิม เปลี่ยนยางลูกค้ารายแรกของวันครับมือ มือ มืออะไร จะได้สตังค์ต้องมือดำ จะได้สตังค์ต้องมือดำเอาไว้ครับ วันนี้ นางเล่นเองเลยเปลี่ยนเสร็จแล้วลงมา ลงมานางก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว นางตื่นเช้าครับ นี่ก็ปกติร้านเปิดเก้าโมงนี่แปดโมงครับ แปดโมง อนาคตนางไม่ลำบากแล้ว เปลี่ยนยางปะยางซ่อมจักรยานได้ ครับ นี่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับยางอยู่ นี่เป็นลูกค้าประจำเฮียก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ เช้านี้ได้ละร้อยสิบบาทครับ นางบอก ได้ค่าข้าวเช้าละ อ่ะทำมาหากินกันไปยุค เศรษฐกิจ โควิด สิบเก้า